อยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพล มักถูกใช้เพื่อบ่งบอกถึงบุคคล หรือกลุ่มที่ไม่ค่อยเผยตัวหรือแสดงออกมากนักแต่กลับสามารถสร้างอิทธิพล หรือผลกระทบในวงกว้างได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังหรือการปรากฏตัวในที่สาธารณะ ในหลาย ๆ สถานการณ์คนเหล่านี้มักใช้วิธีการที่เน้นความคิดหรือการกระทำที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ มากกว่าการใช้คำพูดหรือการโต้แย้งที่ชัดเจน มี หก ประเด็นมาเล่า เริ่มที่ข้อ หนึ่ง การสร้างอิทธิพลจากการเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์บุคคลที่อยู่เงียบๆ แต่มีอิทธิพลมักจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในระยะยาว พวกเขาไม่มุ่งเน้นไปที่การแสดงออกในทันทีแต่ทว่ามักจะมีการคิดและวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบบางครั้งการกระทำของพวกเขาอาจไม่ปรากฏชัดเจน แต่เมื่อมองย้อนกลับไปเราจะพบว่าเหตุการณ์หรือการตัดสินใจที่พวกเขาทำได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสังคม การสร้างอิทธิพลจากการเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการนำพาทีมหรือองค์กรไปสู่ความสำเร็จ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและแรงบันดาลใจ สามารถกระตุ้นให้คนอื่นๆ ร่วมมือและทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น นี่คือบางวิธีในการสร้างอิทธิพลจากการเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์การสื่อสารวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์จะต้องสามารถสื่อสารเป้าหมาย และทิศทางขององค์กรให้ทีมเข้าใจได้อย่างชัดเจน และมีความหมาย การแสดงให้เห็นถึงภาพรวมของอนาคตที่ทุกคนสามารถมองเห็นและเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้จะช่วยสร้างความกระตือรือร้นและความเชื่อมั่น การเป็นแบบอย่างผู้นำที่มีวิสัยทัศน์จะต้องเป็นตัวอย่างของค่านิยมและหลักการที่ตนเองได้กำหนดไว้ ผู้นำควรแสดงถึงความมุ่งมั่นความสามารถในการตัดสินใจ และการทำงานหนักเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้เพื่อกระตุ้นให้คนอื่นทำตามการสร้างแรงบันดาลใจและความมั่นใจการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทีมจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจผู้นำควรสนับสนุนและให้กำลังใจสมาชิกในทีมในการพัฒนาตัวเองและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเพื่อให้ทีมรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการสร้างวิสัยทัศน์การสร้างความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงการมีวิสัยทัศน์ไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์ การเข้าใจความต้องการและความคาดหวังช่วยให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีอิทธิพลและเชื่อมโยงกันได้การปรับตัวและการพัฒนา ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์จะต้องสามารถปรับตัวตามสภาพการและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้รวมถึงการหาวิธีใหม่ๆ การแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ จะสร้างความเคารพและความไว้วางใจในตัวผู้นำที่มีวิสัยทัศน์สามารถสร้างอิทธิพลได้โดยการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในเป้าหมายที่ตั้งไว้มีทิศทางและมีคนที่นำพาไปสู่ความสำเร็จพวกเขาจะมีแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับการบรรลุเป้าหมาย ข้อ สอง การมีอิทธิพลผ่านการกระทำ การอยู่เงียบๆ ในที่นี้อาจหมายถึงการเลือกที่ไม่แสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นออกมาชัดเจน แต่แทนที่จะแสดงออกพวกเขาใช้การกระทำเพื่อสร้างอิทธิพล ตัวอย่างที่ชัดเจนคือผู้ที่ทำงานเบื้องหลังเช่น ผู้จัดการที่ไม่ได้อยู่หน้าฉากแต่มักมีบทบาทสำคัญในการวางแผน หรือการตัดสินใจที่สำคัญ พวกเขามีอิทธิพลในการผลักดันทีมงานไปในทิศทางที่ต้องการโดยไม่ต้องพูดออกมาการมีอิทธิพลผ่านการกระทำเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความเคารพจากผู้อื่นโดยไม่ต้องพึ่งพาคำพูดหรือคำสัญญาเพียงอย่างเดียวการแสดงออกด้วยการกระทำที่สอดคล้องกับค่านิยมและหลักการที่พูดถึงจะช่วยสร้างอิทธิพลอย่างยั่งยืนนี่คือลักษณะบางประการของการสร้างอิทธิพลผ่านการกระทำการแสดงความรับผิดชอบผู้นำหรือบุคคลที่มีอิทธิพลจะต้องแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำทั้งในด้านดีและไม่ดีการยอมรับผิดเมื่อทำผิดและการเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความเคารพจากผู้อื่นการตั้งใจและความมุ่งมั่นการที่บุคคลทำงานหนักและตั้งใจทำสิ่งต่างๆด้วยความทุ่มเทแสดงถึงการมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจนการทำสิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่นจะทำให้ผู้อื่นมองเห็นความทุ่มเทของเราและอาจอยากติดตามหรือตอบสนองในทางที่ดีการทำตามที่พูดการที่บุคคลทำสิ่งนี้พูดหรือสัญญาไว้จะช่วยสร้างความไว้วางใจและความเคารพหากผู้นำหรือบุคคลทำตามคำพูดจะทำให้ผู้ที่อยู่รอบตัวรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาได้การยึดมั่นในค่านิยมและหลักการการที่บุคคลยึดมั่นในค่านิยมและหลักการที่ตนเองเชื่อถือแม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายจะสร้างภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่นได้การกระทำที่สอดคล้องกับค่านิยมที่แสดงออกไปจะทำให้ผู้อื่นมองว่าบุคคลนั้นเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือการดูแลและสนับสนุนผู้อื่นการให้การสนับสนุนด้วยการกระทำจริงเช่นการช่วยเหลือเมื่อคนอื่นต้องการหรือการยอมเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริงการทำสิ่งที่ยากการทำในสิ่งที่ท้าทายหรือยากลำบากแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆโดยไม่กลัวที่จะพลาดหรือผิดพลาดข้อ สาม การแสดงออกในรูปแบบที่ไม่หวือหวาหลายครั้งที่คนที่อยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพลเลือกที่จะใช้การแสดงออกในรูปแบบที่ไม่หวือหวาแทนที่จะสร้างกระแสหรือความตื่นตระหนกในสังคมพวกเขามักจะเลือกวิธีที่สอดคล้องกับสถานการณ์และไม่เปิดเผยตัวเองมากเกินไปการมีบทบาทในกลุ่มหรือชุมชนที่ไม่ต้องการการโฆษณาการแสดงออกในรูปแบบที่ไม่หวือหวาหรือการแสดงออกแบบที่เงียบสงบและมีความเรียบง่ายมักจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและความเคารพได้อย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องพึ่งพาการแสดงออกที่เสียงดังเกินไป นี่คือลักษณะบางประการในการแสดงออกในรูปแบบที่ไม่หวือหวาการแสดงด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอแทนที่จะพยายามสร้างความประทับใจผ่านการแสดงออกที่ฉูดฉาด การแสดงออกผ่านการกระทำที่สม่ำเสมอ และมีคุณภาพจะสร้างความเชื่อมั่นจากผู้อื่น การทำงานอย่างหนักและทุ่มเทในสิ่งที่ทำทุกวันจะสร้างความเคารพและยอมรับจากผู้อื่นได้ดีกว่าความสุภาพและเรียบง่าย การพูดหรือการกระทำด้วยความสุภาพและเรียบง่าย สามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายและไม่รู้สึกว่ามีแรงกดดันการรักษาความสงบและให้ความสำคัญกับการฟังผู้อื่นแทนที่จะพูดมากเกินไปเป็นการแสดงออกที่มีความน่าเคารพ การยิ้มและแสดงความเป็นมิตรการแสดงออกที่ไม่หวือหวา สามารถทำได้ง่ายๆผ่านการยิ้ม และแสดงความเป็นมิตรในแบบธรรมชาติ การยิ้มอย่างจริงใจ และแสดงความอ่อนโยนทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อมโยงและไว้ใจ การฟังและให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น การแสดงออกที่ไม่หวือหวาคือการฟัง และให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่น การรับฟังอย่างจริงใจแสดงให้เห็นถึงความเคารพและความเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น โดยไม่ต้องแสดงอารมณ์ หรือการพูดที่เกินความจำเป็นการยึดมั่นในหลักการการรักษาความตรงไปตรงมาและยึดมั่นในหลักการ แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายจะสร้างความน่าเชื่อถือในแบบที่ไม่ต้องการความสนใจจากผู้อื่น การแสดงความมั่นคงในความคิดและความเชื่อจะสร้างอิทธิพลในรูปแบบที่เงียบสงบ ข้อ สี่ การทำให้ผู้อื่นเชื่อในความคิด บุคคลที่มีอิทธิพลในลักษณะนี้มักจะสามารถโน้มน้าวผู้อื่นให้เห็นด้วยในแนวคิดหรือการกระทำของตน โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมาย พวกเขามักสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และมีความสามารถในการสื่อสารกับคนอื่น ในแบบที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง หรือความชัดเจนเกินไปการโน้มน้าวใจในลักษณะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม หรือในองค์กรต่างๆ การทำให้ผู้อื่น เชื่อในความคิดหรือแนวทางที่เรามีเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างอิทธิพล และการนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จนอกจากการพูดถึงความคิดของเราแล้ว การมีวิธีการและท่าทางนี่สามารถเชื่อมโยงและทำให้ผู้อื่นมั่นใจในสิ่งที่เราคิดมีความสำคัญมากนี่คือบางแนวทางที่สามารถช่วยทำให้ผู้อื่นเชื่อในความคิดของเราการสื่อสารที่ชัดเจนและมีเหตุผล การนำเสนอความคิดหรือแนวทางด้วยเหตุผลที่ชัดเจนและมีหลักฐานสนับสนุนจะทำให้ผู้อื่นมองเห็นความน่าเชื่อถือและความมั่นใจในความคิดของเราการใช้ข้อมูลที่เป็นจริงหรือมีการวิจัยที่รองรับจะช่วยให้คนอื่นเห็นว่าความคิดของเรามีความสมเหตุสมผล การฟังและเข้าใจมุมมองของผู้อื่น การแสดงความสนใจในการฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ก่อนการแสดงความคิดเห็นของตนเองจะช่วยสร้างความไว้วางใจ ผู้อื่นจะรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขามีค่า และเมื่อเรานำเสนอความคิดของเราต่อไปพวกเขาจะเปิดใจมากขึ้นในการรับฟังการสร้างความเชื่อมโยงกับความคิดของผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นเชื่อในความคิดของเราไม่จำเป็นต้องเป็นการบังคับหรือพูดว่า คุณต้องเห็นด้วยกับฉัน แต่สามารถทำได้โดยการเชื่อมโยงความคิดของเรากับสิ่งที่ผู้อื่นเห็นด้วยหรือเป็นประโยชน์ต่อพวกเขา เช่นการชี้ให้เห็นว่าแนวทางของเราสามารถช่วยแก้ปัญหาหรือทำให้พวกเขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การแสดงออกด้วยตัวอย่างจริงแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่เกิดจากการใช้แนวคิดของเรา ในสถานการณ์จริงตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จจะช่วยเสริมความเชื่อมั่นในแนวคิดของเราเพราะคนมักจะเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ผลในโลกแห่งความมองเป็นจริงการสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเรามีความมั่นใจในความคิดของเราผู้อื่นก็จะสามารถรู้สึกถึงความมั่นใจนั้นได้ และมันสามารถเป็นการกระตุ้นให้ผู้อื่นเปิดใจเชื่อในสิ่งที่เราพูด หากเรามั่นใจและแสดงออกอย่างมีความเชื่อในสิ่งที่เราคิดผู้อื่นจะรู้สึกเชื่อมั่นตามไปด้วยข้อ ห้า ตัวอย่างของบุคคลที่มีอิทธิพลแบบเงียบๆในโลกของการเมืองและธุรกิจหลายครั้งที่ผู้ที่มีอิทธิพลมากมาย ในสังคมไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ออกมาพูดหรือแสดงตัวตนอย่างต่อเนื่องตัวอย่างเช่น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจสำคัญในบริษัทใหญ่ๆ หรือกลุ่มที่มีอำนาจในเชิงธุรกิจเช่นที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในองค์กรที่มีอิทธิพลในตลาดบุคคลที่มีอิทธิพลแบบเงียบๆมักจะสร้างความเคารพและความเชื่อมั่น โดยไม่ต้องพึ่งการแสดงออกที่ฉูดฉาดหรือเสียงดังแต่สามารถทำให้ผู้อื่นเชื่อมั่นและปฏิบัติตามได้อย่างยั่งยืน นี่คือตัวอย่างบางบุคคลที่มีอิทธิพลแบบเอเงียบๆคือมารดาของเทเรซา มาเธอร์เทเรซาแม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงทั่วโลก แต่แม่เทเรซามีวิธีการทำงานและแสดงออกที่ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความเมตตา และการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ ในอินเดียการทำงานของเธอสะท้อนให้เห็นถึงการทำในสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าการพูดหรือการแสดงออกอย่างฉูดฉาด แต่ด้วยการกระทำที่เงียบๆแต่ทรงพลัง เธอสร้างอิทธิพลที่ยั่งยืนในระดับโลก ข้อ หก ข้อดีของการอยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพล การอยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพล มีข้อดีหลายประการที่สามารถสร้างผลกระทบในเชิงบวก ทั้งต่อตัวบุคคลและผู้อื่น ในระยะยาวนี่คือข้อดีที่สำคัญ ความเคารพและความเชื่อมั่นจากผู้อื่น การแสดงออกในลักษณะเงียบๆมักจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคง และความเป็นผู้นำที่ไม่ได้ต้องการการยอมรับหรือคำชื่นชมการกระทำที่สม่ำเสมอ และไม่โอ้อวดจะทำให้คนอื่นเคารพในความคิดและความสามารถของเรา การสร้างแรงบันดาลใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด การที่เราทำงานหรือแสดงออกด้วยการกระทำที่เชื่อมั่นและจริงใจ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก การเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตจะช่วยให้คนอื่นอยากเดินตามแนวทางของเราเอง การรักษาความสงบและความมั่นคงในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การที่เราไม่แสดงอารมณ์หรือแสดงออกอย่างหวือหวาในเวลาที่เจอสถานการณ์ท้าทาย ช่วยให้เรามีความมั่นคง และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติการแสดงออกอย่างเงียบๆในเวลาวิกฤต ช่วยให้ผู้อื่น รู้สึกถึงความเชื่อมั่นและมั่นใจในผู้นำการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งบุคคลที่มีอิทธิพลแบบเงียบๆมักจะหลีกเลี่ยงการสร้างความขัดแย้งหรือความตึงเครียด โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงการควบคุมสถานการณ์ในแบบที่เงียบสงบและมีสติช่วยให้สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจการอยู่เงียบๆและไม่พยายามแสดงตัวเองมากเกินไปทำให้ผู้อื่นสามารถเข้ามาเชื่อมโยงกับเราในระดับที่ลึกซึ้งการมีความสัมพันธ์ที่จริงใจและไม่ใช่แค่การแสดงออกเพื่อดึงดูดความสนใจช่วยสร้างมิตรภาพและความไว้วางใจที่ยั่งยืนการอยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพลคือการสร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องแสดงออกหรือใช้คำพูดที่หวือหวาแต่ใช้การกระทำที่มีความหมายและสม่ำเสมอเป็นการแสดงความมั่นคงในตัวเองและความจริงใจที่ช่วยสร้างความเคารพและความเชื่อมั่นจากผู้อื่น ข้อดีของการอยู่เงียบๆแต่มีอิทธิพลได้แก่สร้างความเคารพและความเชื่อมั่นผ่านการทำงานและการกระทำที่สม่ำเสมอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นโดยไม่ต้องพึ่งคำพูดมากในสถานการณ์ยากลำบากและช่วยให้ผู้อื่นมีความเชื่อมั่นหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจโดยไม่เน้นการแสดงตัวเองสามารถฟังและเรียนรู้จากผู้อื่นซึ่งช่วยให้เราเติบโตและพัฒนามากขึ้นการมีอิทธิพลในแบบนี้ช่วยให้ผู้นำหรือบุคคลสามารถทำให้ผู้อื่นยอมรับและเคารพในความคิดและการกระทำของตนเองได้โดยไม่ต้องพยายามแสดงตัวมากเกินไป